สัตว์ประหลาด เจาะรอน้ำไหลออก น้ำออกก็เบาแล้ว ฮะ
ถึงพันไหมเนี่ยลำหนึ่ง
ไหน
เนี่ย
โมใหม่อ่ะ
ถึงพันไหม
ถึงครับ
ถึงเหรอ
เกินดิ แพงนะ
เหรอ
ครับแพง
เรือนี่นะ
ใช่ เป็นเป็นหมื่นนะ ถ้าเป็นลำดีๆอ่ะหลักหมื่นนะครับ เราเก็บรอยน้ำได้ครับมันจมน้ำโผล่โผล่นึกว่าอะไรลอยดึงขึ้นแทบตาย อีกคนว่าห้าหกคนเนาะ เออ นะ เก็บได้ครับกลางทะเล มันจมโผล่มานิดนึงน้ำเข้าเต็มเลยกำลังเจาะน้ำออก นะครับเจาะน้ำน้ำกำลังออก โอ้ สภาพเดี๋ยวเอาไปซ่อมแซมอีกหน่อย อืม ทีมงานกำลังเจาะน้ำ
สงสัยมาหาตีหมึกแน่เลยผมว่า
อยู่ข้างเกาะมั้งน่าจะเป็นที่เขาหาหมึกกันเลยเนาะ
น่าจะเป็นตีหมึกอะไร
เออ แล้วทีนี้แบบมันรั่วอะไรไม่มีปัญญาขึ้นหรือไม่เขาอาจจะทำคว่ำก็ได้ หรือยังไงก็ไม่รู้ล่ะ สภาพมันก็มีขี้ตะไคร่เกาะ เนาะ มันรั่ว เพราะถ้าคนเดียวหมดสิทธิ์ไม่มีปัญญาหรอกเงี้ยเอ้ย เนาะ ถ้ามาได้นะเดนี่ไม่ขึ้นหรอกเนี่ย อ่า <laughs> ไม่ได้นะเดไม่ขึ้นหรอกเนี่ย เออเดี๋ยวไปซ่อมแซมเอา ใช้ได้ อืมนี่ครับสภาพ นะเป็นขี้ตะไคร่เกาะอะไรต่อมีอะไร เนาะ มันแตกเดี๋ยวไปซ่อมแซมอีกหน่อยคาดว่าเขา มันเขาไม่เอามั้ง เนาะ อืมดูสภาพเลยมันเก่า อย่างที่เห็นนี่แหละ อืม อืม